ที่นายอภิสิทธิ์เอง พูดดักคอท่านนายกยิ่งลักษณ์ ชินวัตรนะครับและรัฐมนตรีสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลที่จะไปเยือนกัมพูชา แล้วบอกว่าถ้าเกิดไป ช่วยคุณวีระราตรีน่าจะมีวาระซ่อนเร้น ในการที่จะช่วยเหลือ อันนี้ผมจึงบอกว่านี่คือเกมการเมืองที่พรรคประชาธิปัตย์ถนัด ผมอยากสะท้อนว่าสองปีกว่าที่คุณอภิสิทธิ์เป็นรัฐบาลเนี่ย คุณวีระราตรีเนี่ย เดินทางไปในพื้นที่ ที่มีปัญหา พร้อมกับคุณพนิษฐ์แต่ที่ผ่านมา รัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เนี่ยช่วยคุณพนิษฐ์ กลับมาปลอดภัยและกลับมาเป็นผู้เป็นสสอีกสมัยหนึ่ง แล้วแม้ในล่าสุดจะลงเลือกตั้งและท่านอาจจะไม่ได้อีก แต่วันนี้คนที่ ตกทุกข์ได้ยากคือคุณวีระราตรีเพราะรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์มีน้ำใจว่าจะไปเยี่ยมเยียนและหาทางช่วยเหลือกลับดักคอ ผมเลยอยากถามต่อว่านี่คุณอภิสิทธิ์จะให้ช่วยคุณวีระ สมความคิดหรือคุณราตรีพิพัฒนาไพบูลย์หรือเปล่า เพราะที่ผ่านมาสองปีกว่าก็ไม่ช่วยครับ แล้วไม่ดำเนินการใดๆพอเราจะไปช่วยวันนี้กลับดักคอว่าจะไปมีวาระซ่อนเร้นเพื่อแลกเปลี่ยนผลประโยชน์อันนี้ผมขอติงในฐานะที่คนเป็นนักการเมืองนะครับว่าคนไทยเนี่ย รัฐบาลท่านนายกยิ่งลักษณ์หรือรัฐมนตรีต่างประเทศท่านสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลน่ะ ท่านไม่มองว่าเป็นสีไหนแล้วครับพรรคเพื่อไทยไม่เคยมองว่าใครเป็นสีไหนใครทำอะไรแต่ขอให้เป็นคนไทยที่ตกทุกข์ได้ยากแล้วมีความลำบากเรานะคนไทยต้องหาทางช่วยเหลือครับไม่มีวาระซ่อนเร้นใดๆจึงขอปฏิเสธนะครับ และขอให้นายอภิสิทธิ์เนี่ยช่วยคิดอย่างสร้างสรรค์ในฐานะที่เป็น ว่าที่ผู้นำฝ่ายค้านนะครับว่าการดำเนินการออกมาดิสเครดิตอย่างนี้ส่งผลเสียนะครับต่อการที่จะไปเจรจาหรือจะไปหาทางช่วยเหลือนี่พูดเพื่อจะดักคอไม่ให้ช่วยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ควรจะต้องตำหนิ